จุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นี่เป็นถนนมิตรภาพสายเก่านะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นถนนมิตรภาพโผล่พ้นน้ำนั่นแสดงว่าภาวะภัยแล้งเริ่มเข้ามาแล้วค่ะข้อมูลจากผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานนครราชสีมาบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะปริมาณฝนสะสมโดยเฉลี่ยนะคะต่ำกว่าเกณฑ์ประมาณร้อยละยี่สิบค่ะนั่นหมายความว่าถ้าฝนตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรนะคะแต่ว่าปีที่ผ่านมาฝนน่าจะเฉลี่ยราวๆ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขณะนี้นะคะน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนหลักถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะของพี่น้องชาวโคราชค่ะเพราะว่าลำตะคองนะคะเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคสำหรับชาวเมืองโคราชเป็นหลักนะคะซึ่งเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาน้ำในเขื่อนลำตะคองมีความจุนะคะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าจากตัวเลขณขณะนี้นะคะปริมาณการกักเก็บของเขื่อนลำตะคองนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละไม่เกิน หกสิบ เท่านั้นค่ะซึ่งขณะนี้ทางชลประทานนครราชสีมาก็ต้องวางแผนในการบริหารจัดการนะคะโดยการเน้นน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลักค่ะส่วนภาคการเกษตรการทำนาปังนะคะก็ต้องขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะว่าขณะนี้ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นจะลากยาวเท่าไหร่นะคะนครราชสีมาถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำมูลนะคะซึ่งพื้นที่ทางตอนบนก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สี่อ่างด้วยกันค่ะหลักๆก็จะเป็นที่นี่ค่ะก็คืออ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะอ่างลำแชะค่ะอ่างลำพระเพิงแล้วก็อ่างลำมูลบนนะคะซึ่งทั้งสี่อ่างก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดหลักเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องชาวโคราชนะคะเพราะว่าน้ำทั้งสี่อ่างนั้นใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลักรองลงมาก็จะเป็นการรักษาระบบนิเวศแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็น้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็ต้องจับตาดูค่ะว่าปรากฏการณ์เอลนีโญที่ยังเหลือระยะเวลาอีกประมาณสามเดือนนะคะกว่าจะเข้าช่วงหน้าฝนนะคะต้องจับตาดูค่ะว่าหน้าฝนนั้นฝนจะมาตามฤดูกาลหรือไม่นะคะแต่ว่าถ้าฝนทิ้งช่วงยาวไปจนถึงช่วงปลายปีนะคะก็ต้องจับตาดูค่ะว่าชลประทานจะสามารถบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอกับการอุปโภคบริโภคได้หรือไม่ค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าขณะนี้ในพื้นที่ระหว่างต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำยังมีเกษตรกรนะคะที่มีการสูบน้ำเพื่อการเกษตรค่ะโดยเฉพาะการทำนาปรังที่มีการใช้น้ำค่อนข้างมากนะคะก็ต้องขอย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าขอความร่วมมือเกษตรกรนะคะให้งดปลูกข้าวนาปรังหรือว่าปลูกพืชที่ใช้น้ำค่อนข้างมากนะคะเพื่อสงวนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคไปจนถึงฤดูฝนค่ะ